อ่ะก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมากันอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ วันนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยนะฮะทำคลิปเลยเนาะ อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเนาะว่าจะลงนะครับ อาจจะวันนี้จะลงเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นจุดสนใจเนาะของวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้เขาเปิดรับสมัครในส่วนของกรมตำรวจนะในแมพ สำนักงานตำรวจปุกปิกนะฮะในเกมโรบล็อกนะครับเขาพอที่เขาเปิดรับสมัครเนาะ ผมก็เลยลองสมัครดูนะครับ ตอนนี้เขาก็ น่าจะรับฝึกแล้วแหละนะครับ วันนี้เนาะนะครับ แต่ว่ากรมตำรวจ รักษาพระองค์นี่อาจจะต้องคัดเลือกอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ว่า ใครจะได้เป็นนะครับ อาจจะต้องแบบมีความสามารถจริงๆเนาะนะครับ ผมเลยลองดูนะว่า อยู่หน่วยตำรวจภูธรภาคก็จะดูแบบเบื่อๆเนาะนะครับ อาจจะค้างเนาะนะครับเพราะ ตอนนี้ก็อาจจะค้างนิดนึงนะครับ อยากพิมพ์ตอบกันนิดนึงนะครับ อาจจะไปช้าเนาะว่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้หกโมงเป็นเวลาฝึกเลื่อนยศด้วยเนาะ อาจจะทำให้ค้างมากกว่าเดิมนะครับ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหน่วยนี้เขา จำกัดยศหรือเปล่าเนาะนะครับ ถ้าจำกัดยศก็อาจจะเข้าไม่ได้เนาะนะครับ วันนี้ก็มาดูการฝึกของหน่วยนี้เขาแล้วกันนะครับ จะเข้าไม่ได้เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของการฝึก อาสาพงศ์นะนี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะกำจัด เอ่อกำแบบจำกัดยศหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าไม่ได้เนาะ อาจจะ จำกัดยศแหละนะครับ ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับไม่รู้ว่า จะฝึกได้หรือเปล่านะถ้าฝึกไม่ได้ก็อาจจะเขาแบบอาจจะจำกัดยศเนาะนะครับวันนี้ก็ให้ ก็ดูการฝึกของ นี้ไปแล้วกันนะครับอาจจะแบบ ไม่เห็นได้ไม่ชัดเนาะนะครับ ต้องซูมอย่างนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาใหม่แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็มากันต่อนะครับอันนี้อันนี้ให้ดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ นะครับในการฝึกของอันนี้นะครับตำรวจทางหลวงไอ้ตำรวจรักษาพระองค์นะขอไปด้วยนะครับ นะก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะนี่เป็นหัวหน้าฝึก นะครับ เป็นฝึกครูครูฝึกแล้วกันเนาะนะครับ เป็นระดับสูงเหมือนกันนะครับ สมมติก็ไม่ได้เข้านะว่าอาจจะไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกันนะ รอบหน้ามาก็อาจจะผ่านเนาะ รอบแรกก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะไม่ผ่านเนาะนะครับ แต่พอเป็นตำรวจรักษาพระองค์ได้ก็น่าจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะน่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะรักษาพระองค์นะครับ ก็แต่งชุดตามที่เคยเห็นกันเนาะนะครับ นะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นเนาะอาจจะไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินเนาะนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะขออนุญาตซูมแล้วกันนะครับไม่อยากเข้าใกล้เนาะ แต่ว่าห้ามเขาห้ามเอ่อเข้าใกล้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นตำรวจตำรวจรักษาพระองค์นะครับ ใส่แบบเต็มยศมากกว่าหน่วยอื่นเนาะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าไม่เป็นไรก็ขออนุญาตปิดคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปท้ายคลิปกันเลยนะครับ ก็มาถึงท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอว่าจะแบบสั้นไปนิดนึง นะจริงๆมันต้องยาวกว่านี้เนาะนะครับอาจจะไม่เป็นไรแล้วกัน นะครับส่วนหน่วยรักษาพระองค์ก็อยากเข้าอยู่เนาะแต่ว่าไม่ผ่านนะฝึกไม่ผ่านนะเดี๋ยวรอใหม่แล้วกันเนาะ นะครับ ยศพลตำรวจเอกเหมือนเดิมนะครับเข้าไปก็ หน่วยนี้ก็เข้าได้ทุกยศแหละนะครับพลเอกก็เข้าได้เนาะนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนในคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับอ่าสวัสดีครับ